คุณลืมผู้ชายคนเก่าของคุณไม่ได้ แล้วคุณเนี่ย เหมือนกับว่าเขาคือกิ่งไม้กิ่งสุดท้ายที่คุณกำลังจะตกเหวละ คือรู้สึกว่าไม่มีอะไรที่คุณยึดแล้วมันมีตัวเขาอย่างเดียวที่คุณแม่งยึดไว้ คือผู้ชายคนเก่า แล้วกิ่งไม้ผุผุด้วยนะ เออ แล้วก็มีเสียงออกมา เสียงสวรรค์ออกมา ฮัลโหล ฉันคือนางฟ้า ฉันจะมาช่วยเธอ แต่ฉันมีข้อแม้นะ ว่าเธออ่ะจะต้องปล่อยมือ เดี๋ยวให้ฉันเนี่ยพาเธออ่ะไปเจอของดีๆ เจอสิ่งดีๆ เธอโอเคไหม แล้วเธอก็บอกว่า ช่วยด้วย ช่วยด้วยฉันจะตกเหวแล้วเธอก็ยึดกิ่งนั้นไว้ นางฟ้าก็บอกว่า ไม่เป็นไร ฉันมีปีก เธอ เธอปล่อยมือได้แล้ว เธออ่ะเป็นอิสระ เธอสามารถเลือกสิ่งที่เธอต้องการได้ ไม่ ฉันไม่เชื่อ เธอฟังฉันเลย เธอแค่ปล่อยมือแล้วเป็นอิสระ แล้วฉันจะพาเธอไปเจอสิ่งดีๆ ต้นไม้ต้นใหม่ๆ หรือว่าเออผู้ชายคนใหม่ๆ ไม่ ให้มันตายซะสู นางฟ้าบอกโอเค หมดเวลาของฉันละ ช่วยตัวเองต่อไป นางฟ้าก็บินไปเจอคนใหม่ คนที่แบบอธิษฐานอยู่นางฟ้าช่วยฉันหน่อยนะนู่นนี่นั่นอธิษฐาน นางฟ้าโอ๊ยเข้ามาพอดีเลย ปล่อยมือปล่อยมือ โอเค ฉันจะทำตามเธอ ฉันจะทำตามเธอ ฉันมีความสุข ปล่อยมือ เป็นอิสระ มึงไม่ปล่อยค่ะ ลูกสาว สตินะลูกเนาะ หนูปล่อยจากเรื่องราวแย่ๆได้ หนูจะเจอสิ่งใหม่ที่ดีมากๆ หนูเก็ตสิ่งที่LADYMAYอธิบายให้ฟังไหมคะ เป็นนิทานสั้นๆ แต่จี้ใจ เพียงเพราะเราไม่เชื่อตัวเราเอง เพียงเพราะเราไม่เชื่อ ว่าเราจะได้รับสิ่งดีๆ เพียงเพราะเราไม่เชื่อว่ามีสิ่งที่เลิศกว่านี้รอรับเราอยู่ คุณเข้าใจคำว่าฟ้าหลังฝนไหมคะ มันต้องมีแบบฟ้าคึกคะนอง มันต้องมีแบบพายุสตรอม มันต้องมีหยาดฝนที่รุนแรง มันต้องมีใบไม้ที่พัดแรง ต้นไม้เกือบจะหักโค่นหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พอฝนมันหยุด ใบไม้มันผลิยอดแตกใบอะแล้วสดชื่น เมย์ชอบบรรยากาศเวลาที่ฝนตกแล้วแบบ ฝนมันหยุดอะมันรู้สึกว่าแบบต้นหญ้าต้นไม้มันดีใจ มันโอ้โหมันสดชื่น ถ้าเป็นคนก็คงแบบ ยิ้มแบบยิ้มแก้มปริอะแบบ มันอิ่มไปหมด มันแบบมัน happy ฉันได้เกิดใหม่แล้วเธอ ฉันเหี่ยวแห้งมานานแล้วแบบนึกไหมคะ หนูฟังสิ่งที่LADYMAYสอนนะ ฟ้าหลังฝนย่อมดีเสมอ คนเก่า อะไรที่มันเป็นเรื่องเก่าเก่า เป็นภาระต่างๆ next โอเคป่ะ next อย่าไปยุ่งอย่าไปวุ่นวายอย่าไปสนใจอย่าไปซีเรียสนะคะปล่อย ปลดปล่อยตัวเองปล่อยมือค่ะสิ่งดีๆจะเข้ามา ถ้าคุณไม่ปล่อยสิ่งดีๆจะเข้ามาได้ยังไงถ้าคุณยังจับเอาไว้อะเทวดางงมากนะ อยากได้คนใหม่ แต่ยึดคนเก่าไว้งงมากแล้วเทวดาจะมาช่วย ไม่ปล่อยมืออีก มึงจะเอายังไงถ้าเลยเมย์เป็นเทวดาเลยจะบอกว่าเอาไงเลิกยาง เอาสักทีเอาไง บางคน ปล่อยมือพรุ่งนี้จับใหม่เทวดางงแล้วนะ ยูแม่งนอกใจตัวเองตลอดเวลา เห็นยัง อยากได้คนซื่อสัตย์แต่มึงนอกใจตัวเองตลอดเวลาค่ะสติเนาะ
ชอบกันไหมคะกับคลิปที่เมย์นำเสนอนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้กับ LADYMAY ด้วยนะคะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะคะเพราะรักจึงรับใช้กับ LADYMAY Love Master ครูสอนรักแท้และสอนออนไลน์เบอร์หนึ่งค่ะแล้วเจอกันนะคะสวัสดีค่ะ บาย